สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายทรงกล่องมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน รุ่นนี้ผลิตจากหนังท้องจระเข้น้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีชมพูนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่นที่สวยหรูน่ารักมากๆ ถือออกมาแล้วน่ารักสุดๆสะพายออกมาแล้วสวยหรูเลิศสุดๆเลยนะคะ ผลิตจากหนังท้องจระเข้แท้ๆนะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ แปด นิ้ว กว้าง แปด นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความหนาของก้นกระเป๋าก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ จริงๆ ราคาในบ้านเราก็สตาร์ท สามหมื่น up ที่ต่างประเทศนี่คือไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะคะสำหรับกระเป๋าหนังจระเข้ยิ่งแถบยุโรปเนี่ยราคาจระเข้สูงมากๆ แล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วนะคะ อยากจะสั่งซื้อสินค้า อยากจะสอบถามข้อมูล อยากจะได้รูปภาพสินค้าเพิ่มเติม ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ ใบนี้สีชมพูพาสเทล หนังท้องจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกออเดอร์มีของแถมให้นะคะ ของแถมช่วงนี้จะเป็นพวงกุญแจหนังปลากระเบน อันนี้คือทำยากที่สุดในบรรดาของแถมแล้วค่ะพี่ๆค่ะว่าหนังปลากระเบนเนี่ยคือแข็งแรงที่สุดแล้วก็ใช้ระยะเวลานานที่สุดนะคะ สวยระยิบระยับวิบวับมากเลย เอาไปห้อยกุญแจรถเอาไปห้อยกุญแจบ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะหูหิ้วจะเป็นหนังจระเข้ลำตัวเป็นหนังจระเข้สายสะพายเป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะงานมาใหม่ล่าสุดนะจ๊ะล็อตล็อตนี้ล็อตใหม่ล่าสุดเพิ่งผลิตมาใหม่เพิ่งผลิตใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยซับในผลิตจากหนังวัวเกรด A ค่ะ งานตัดเย็บด้านในก็สวยมากๆนะคะ เกรด A คือเกรดที่แพงที่สุดและผิวสวยที่สุดนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปเลยค่ะพี่ๆค่ะที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็นหนังท้องสีแดงสวยโอ้ยสวยมากพี่ๆค่ะ สวยโดดเด่น โดดเด่นที่สุด รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาสวยทันสมัย งานเขาแฟชั่นพี่ๆค่ะ ถือออกมาหรูเลิศอลังการ แล้วสีแดงนี่สวยและร้อนแรงมากๆ น้องเอ๋ชอบสีแดงมากนะคะพี่ๆค่ะ น้องเอ๋ชอบสีแดงมาก มันโดดเด่นมากๆอ่ะทีนี้เรามาดูความสวยของสีแดงใบนี้นะคะ ดูจากความสวย ดูจากลวดลาย ดูจากขนาดของลวดลาย ใบนี้ต้องใช้จระเข้อายุน้อยๆ อย่างน้อยๆ สามปีครึ่งขึ้นไปนะคะ สามปีครึ่งขึ้นไป กว่าจะผลิตเสร็จนะคะร่วม สี่ ปีกว่าจะได้กระเป๋าใบนี้ ใช้ระยะเวลายาวนานถึง สี่ ปี นี่คือที่มาที่ไปของกระเป๋าของน้องเอกซึ่งแตกต่างจากกระเป๋าทั่วๆไปเออกว่าจะเสร็จ สี่ ปีนี่ค่าเลี้ยงค่าเลี้ยงดูค่าอาหาร เป็นหมื่นค่ะ เป็นหมื่น แต่ราคาที่น้องเอกขายนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท ขอย้ำเลยนะคะว่านี่เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนค่าอาหารด้วยซ้ำค่ะพี่ๆคะทีนี้ดูด้านใน มีสายสะพายยาวให้ทุกใบนะคะ สายสะพายยาวเป็นสายโซ่ร้อยหนังอยู่ด้านในค่ะ สวยหรูเลิศอลังการ และราคาคุ้มค่าที่สุดนะคะ ใบนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลโอวัลติน สวยเรียบหรูดูดีดูคลาสสิกมาก ดูสุขุมดูสุภาพแต่ยังคงความอลังการและโดดเด่น และความเรียบหรูอู้ใบนี้ถือออกมาแล้วเลิศมากเลย หรือจะใส่สายสะพายก็เลิศมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาล็อตนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดและมีแค่สีละหนึ่งใบเท่านั้น แล้วแต่ละใบที่น้องเอกคัดมาให้นะคะ หนังท้องสวยๆแบบคัดพิเศษอะไหล่เป็นสีทองนะคะพี่ๆคะท้องสวยคัดพิเศษไม่มีรอยต่อสู้รอยถลอกรุนแรงไม่มีเลย หนังสวยมากสีโอวัลตินก็สวยมากเอาดูด้านบนหูหิ้วโอ้ยสวยมากเลยค่ะ อืม สี่พันเก้าร้อย บาท ด้านในค่ะสีโอวัลตินนะคะพี่ๆขาสวยเหลือเกินค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปโอ้โหสีดำค่ะพี่ๆขามาใหม่ล่าสุดสีดำสีดำค่ะสวยเงางามมากๆหนังสวยมากๆเลยนะคะหนังจระเข้แท้ๆค่ะพี่ๆขาราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะทรงกล่องรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยและใช้งานดีกระเป๋าตังยาวใส่ไม่ได้แต่ถามว่าใส่อะไรได้บ้างใส่กระเป๋าสตางค์เล็กใส่มือถือข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระดาษทิชชู่กล่องแว่นตาอะไรอย่างนี้ใส่ได้คือข้าวของเครื่องใช้ของคุณผู้หญิงอะชิ้นเล็กชิ้นน้อยคือใส่ได้หมดเลยค่ะยกเว้นแค่ กระเป๋าสตางค์ยาวแค่นั้นเองพี่ๆก็ใช้กระเป๋าสตางค์เล็กๆสีดำหนังจระเข้เข้าเซ็ตเป็นคอลเลกชันกันได้เลยนะอยากได้กระเป๋าสตางค์สีดำหนังท้องเพื่อใช้เข้าเซ็ตกับใบนี้ก็ทักแชทขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสวยแน่นอนค่ะหรูเลิศแน่นอนค่ะโดดเด่นแน่นอนค่ะนี่ค่ะรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีของตลอดนะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋ไม่ได้มีของตลอดนะนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆสวยและเลิศหรูอลังการมากๆเลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ